การทำน้ำหมักไล่แมลงนะครับ จากสะเดา แล้วก็ต้นสาบเสือแล้วก็ยาเส้นนะครับ ซึ่งจะหมักรวมกับต้นตะไคร้หอมนะครับ ซึ่งหลายคนอาจเคยทำแล้ว แมลงก็ยังอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนและวิธีการทำว่าทำอย่างไรถึงจะไล่แมลงและนำไปใช้อย่างไร แมลงถึงจะหมดจากสวนของเรานะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับต่อไปผมจะมาแนะนำอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำน้ำหมักไล่แมลงนะครับ ตัวหลักก็คือตัวสะเดานะครับ ซึ่งสะเดานี้เราจะใช้เป็นสะเดาบ้านหรือสะเดาป่าก็ได้ครับ ปริมาณก็ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เราใช้ครึ่งกิโลกรัม ตัวต่อมานะครับ เป็นตะไคร้หอมแดงนะครับ หรือตะไคร้หอมนั่นแหละครับ ตัวนี้ผมใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เท่ากับสะเดานะครับ ตัวที่สามก็คือ ต้นสาบเสือนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในแปลงผักหรือในแปลงพืชสวนเราจะถือว่าเป็นวัชพืชนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนำมาใช้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้ใช้ครึ่งกิโลนะครับ ตัวที่สี่ตัวนี้นะครับก็คือยาเส้นนะครับ หรือยาสูบที่ชาวเกษตรกรรมนะครับ เขานำเอาใบยาสูบไปอบนะครับ แล้วก็เอามาซอยให้เป็นเส้นนะครับ ก่อนที่จะนำส่งโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปรับอยู่กับชาวบ้านมานะครับ ตัวที่ห้าน้ำส้มสายชูนะครับ ตัวนี้ใช้หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดใหญ่ ยี่ห้อไหนอย่างไรก็ได้นะครับ ตัวที่หกขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสุรากลั่นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้หนึ่งขวดใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาดูวิธีการทำนะครับ ว่าผมจะสับต้นสะเดานะครับ
อันดับแรกให้เราสับใบสะเดาแบบนี้นะครับ ซึ่งใบสะเดามีสารอะซาดิแลคติน เป็นสารที่ช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด รวมทั้งมีฤทธิ์ในการขับไล่แมลงด้วยครับคุณผู้ชม
ถ่ายอยู่นะ
จากนั้นให้เรานำใบสะเดาที่เราสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไปในหม้อต้มหรือชามแบบนี้นะครับ
สะเดาครึ่งกิโลนะครับลงไปแบบนี้
เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตร หรือจนท่วมใบสะเดาที่เราสับเสร็จแล้ว จากนั้นนำไปต้มประมาณ สามสิบ นาที เมื่อเราต้มครบ สามสิบ นาทีแล้ว ให้เรายกหม้อสะเดานะครับ ลงมาพักทิ้งไว้แบบนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาสับใบสาบเสือนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสารสกัดจากใบสาบเสือสามารถป้องกันและกำจัดแมลงในแปลงเกษตรของเราได้ อาทิหนอนกระทู้หรือด้วงต่างๆครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เมื่อเราสับใบสาบเสือเสร็จแล้วให้เรานำใบสาบเสือลงไปในชามแบบนี้ครับ
ครับทุกคน ครับทุกคน
จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตร
ใส่
เลยนะครับ ใส่เป็นหนึ่งลิตรแบบนี้ครับ
แล้วให้เราใช้มือนะครับ ขยำหรือคั้นเพื่อให้ได้สารสกัดซึ่งอยู่ในใบสาบเสือออกมาแบบนี้ครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เราตั้งพักทิ้งไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดต้นตะไคร้หอมนะครับ
จากนั้นให้เรานำตะไคร้หอมมาสับต่อครับ ซึ่งสารสกัดจากตะไคร้หอมเมื่อเรานำมาผสมกับใบสะเดาและใบสาบเสือ สามารถไล่แมลงและลดการเข้าทำลายของเพลี้ยอ่อน รวมทั้งหนอนเจาะฝักได้ครับ
โอเค โอเคนะครับผม ตัวนี้ผมต้มใบสะเดามาแล้วนะครับ แล้วก็ผมปล่อยให้เย็นนะครับ ก็จะได้น้ำสะเดาออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวใบ ต้นสาบเสือนะครับ ที่เรา คั้นเอาน้ำออกมาไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตะไคร้หอมที่เราสับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบยาเส้น
ต่อไปผมจะนำวัตถุดิบทั้งหมดลงไปในถังหมักครับ ซึ่งก่อนที่เราจะนำถังหมักมาใช้ เราควรล้างทำความสะอาดถังหมักรวมทั้งเช็ดให้แห้งก่อนครับ
อันดับแรกนะครับ นำใบสะเดา ครึ่งกิโลกรัมนำไปต้มจนพักไว้เย็นนะครับ ลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นตามด้วย ใบสาบเสือนะครับ คั้นเอาน้ำออก ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตะไคร้หอม วางลงไปเลยนะครับ ตัวสุดท้าย ยาเส้นนะครับผมใช้ครึ่งกิโลเลยนะครับ ตัวนี้มีฤทธิ์ ทำให้ แมลงนะครับ เหม็นฉุน เป็นการขับไล่แมลงนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับใช้มือนะครับ คนนะครับพลิกจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนผสมให้ยาเส้นนะครับเข้ากับ วัตถุดิบอื่นๆนะครับแบบนี้นะครับ กระจายกระจาย คนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ยาเส้นกระจายให้ทั่วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้ น้ำส้มสายชูนะครับ หนึ่งขวดเปิด เทลงไปแบบนี้เลยนะครับเทใส่ให้หมดเลยนะครับ เทลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย สุรากันนะครับสุรากันก็ ใส่หนึ่งขวดใหญ่นะครับเปิดนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เมื่อวัตถุดิบ เรานำลงไปในถังหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า มีถุงมือนะครับก็ใส่ถุงมือก่อนก็จะดีนะครับแต่ว่าผมจะใช้มือเปล่านะครับ คลุกเลยนะครับ คลุกแล้วบีบอย่างนี้นะครับ บีบแล้วกดกดให้วัตถุดิบจมไปในน้ำแบบนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน จากนั้นนะครับ ให้เราใช้ฝานะครับปิด ปิดไว้นะครับ แล้วก็ตั้งพักทิ้งไว้แบบนี้นะครับสามวัน หลังจากนี้ผมจะมาเปิดดูนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำขนาดและปริมาณในการนำไปใช้นะครับแล้วก็รูปแบบในการนำไปใช้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดดูนะครับ ก่อนของเรา หายไปเลย ครับและนี่ก็ครบสามวันแล้วนะครับ
และนี่ก็คือน้ำยาไล่แมลงที่ได้จากการหมักใบสะเดา ใบสาบเสือ ตะไคร้หอมและยาเส้น ผสมกับน้ำส้มสายชูและสุรากลั่นครับ
แล้วผมจะมากรองกรองนะครับ แบบนี้นะครับ
ส่วนวิธีการใช้นะครับ ให้เรานำน้ำหมักใบสะเดา สอง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า สอง ลิตร ฉีดพ่นไปในแปลงเกษตรของเรานะครับ เพื่อไล่แมลงและกำจัดหนอนหรือเพลี้ยบางชนิดได้ครับ ส่วนคราวหน้านะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราใช้น้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเองเพื่อไล่แมลง ไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร รวมทั้งผมจะนำขั้นตอนและวิธีการฉีดพ่นน้ำหมักนะครับ ว่าเราจะใช้อย่างไรอัตราส่วนเท่าไหร่ และเราใช้ในเวลาไหนมาให้ชมกันครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไทยคิวพลัส สวัสดีครับ